ได้ได้ โอ้ไม้มันมีเลยบางทีก็รายวัน จะมักเป็นรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้ พอนี้เออ สร้างก็จะเครื่องแต่ตัวจับ รุ่นน้อยที่เล่นเควสจำจุง ของกูก็จำจุงของมึงมันติดฮีโร่อยู่กันนั่น เห็นรุ่นยังไกวใจวายไปเปื่อนกี้นี่ครับ มวยไทย จำจุงเออไอ้โกนก็ได้ไอ้โกนตอนนี้ไอ้โกนมันตึงไอ้โกนออกแล้วนะปีห้าแปดเดือนมกรานี้ไอ้โกนออกเออถ้าจำจุงตอนนี้จำจุงห้าเอ็ด เฮ็ดเลยมั้งเฮ็ดแกงเฮ็ดแม่ม ซอยไอ้ตาเหมือนเปรตคุยไปเอามันแต่ได้เฮ็ดปลวก พอเล่นได้เออกุดกดไปไปแล้วแต่กูทำไม่เป็นมันเราก็สมัครปลูพี่เท่งทำไม่เป็นเหรอไม่เป็นครับ ก็ทำเพื่อหนุ่ยเล่นเควสเล่นลายกันจะมักโลดตัวนี้ โลดตีน้อยโลดแอป ทำไมครบ ไม่ใจแอปหน่อยคือ ไม่กล้าใจได้พุทธ เพราะวันมันได้ผลประโยชน์เลยมั่งและได้ไอ้ปนันหอมได้ละจริง กูเห็นคนเต็มโยเวอบาจุนหมดแล้ว หันตะไคร้เตียวตามยิงผมตายล้น พอไปตรงไหนเช็คอิน โรชาติแล้วไม่ตายเหรอ กูถ้าเป็นหม้อแลดวงกูกว่าป้ากูก็เป็นเพื่อนในเควสคอนสองเดือนแล้วกูตายไอ้ปูก จอยกูโรชาติ หันก็เป็นเพื่อนกันเออบาไม่แล้วคุณ หลังตีปูอายุเจ็ดสิบเป็นเพื่อนกับล้าน กูเห็นแต่กันวันนี้มาหนังว่าใจไม่แดงเดี๋ยวตอนนุยรับปูเป็นเพื่อนคนวะแล้วปูนี่เพื่อนปลื้อ ก็ว่าเพื่อนในเควสไม่ใช่เพื่อนกุ้ยปนนี้ไม่ใช่เพื่อนไอ้เพื่อนไอ้เกลือเพราะว่าเนอะ จีบยิ่งได้แล้วที่เล่นเควสกูนายคุณลงแล้วเจ้าอาจใหญ่ไกลรัก รูปใต้ช่วยแก่ตายนะเควสกูแลกอยู่ช่องเดือนกูนัดมาพบแต่กิมยงมาถึงเห็นตัวจริงกว่าน้องวันนี้ไม่ขึ้นเปล่าอ่ะ ใช่ตัวจริงมันลิง อันโอหน้าเป็นตุ๊ดเป็นเป็นกุดเป็นกุ้ยว่าใจแต่หน้าเป็นปนันมันว่ามันใจครีมเรียนน้ำวะ อ้าว ครีมเรียนน้ำเออหน้าออกน้ำเป็น มันปลายุ่นเด้อ ยังเป็นอาจจะไม่ไม่ พี่หนุ่ยครับในชีวิตพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยมีเมียมาทั้งหมดกี่คนอ่ะที่แต่งงานจดทะเบียนนั้นสิบเจ็ด แต่ผมนึกมันเกือบร้อยครับ นึกออกได้เหรอครับนึกได้ครับ ผู้เก่งนะครับ ได้ครบแล้วผมประมาญี่ปุ่นเกาหลี อีสานเหนือกรอบ ผู้หญิงถ้าสวยที่สุดแปลอิสลาม ตามใจประเทศไหนแปลคนอิสลามช่วยว่าเพื่อนคนอิสลามนี่ตาคม ตาคมกับตัดยางไม่เจ็บปักตื้อมีด ยืนคลิปตานำยางเลยกลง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  มันคมแรงเหรอใจมึง เวลาจูบแล้วมูกไม่คาดเหรอ จีบอยากไหมนุ่นหนุ่ยอิสลาม คนอิสลามนี่ก็น่ารัก จีบไม่อยากแต่ว่าเปลืองกาโทรศัพท์ จอย รับแล้วไม่ไกลว่าไงนี่ แรงมาก แรงไม่มากแต่ว่าแรงคำเดียวตั้งจะบุง กูโตไปตีห้าครึ่งวันเย็นก็รับฮัลโหล ฮัลโหล เติมรอยยังไม่แล้ว เขาหลามาไตบาทหลวกเออ ปีตีต่างศาสนาไม่รู้เลยเดี๋ยวบ้ามึง พอนี้เออ กูไอ้ไรแกจะบงไหลแรงก็ไม่แรงตายแต่งฮัลโหลอยู่ รำการตั้ง